อัปเดตนะครับความคืบหน้านะครับที่เรื่องของที่มีการดำเนินคดีนะครับกับเจ้าหน้าที่หรือทำการร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ที่กระทำเรื่องของคดีของน้องแตงโมต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับทางคุณหมอธวัชชัยเองนะครับทางลุงอัดเองไม่ได้นิ่งนอนใจหรือไม่ได้นี่นะครับเห็นว่าเอ๊ะทำไมเงียบๆไปเหตุผลเพราะว่าการที่เงียบเนี่ยนะครับการที่เงียบเนี่ยมันจริงๆแล้วมันไม่ได้เงียบนะครับแต่ละคนเนี่ยก็ ดำเนินงานของตัวเองไปนะครับทำหน้าที่ของตัวเองไปแต่ก็อย่างที่บอกว่าคดีนี้มันเป็นคดีที่เมื่อสู่ขึ้นสู่ศาลและและอย่างหนึ่งก็คือว่า ในเรื่องของสื่อต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มาทำข่าวไม่ได้ออกมาออกข่าวอะไรเงี้ยมันก็เลยดูเหมือนกับว่าเงียบๆไปแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ได้เงียบนะครับไม่ได้เงียบนะครับถ้าใครจำได้ในเรื่องของที่คุณอัดเองนะครับลุงอัจฉริยะเองของเราเนี่ยนะครับได้ทำการไปฟ้องนะครับแพทยสภาเรื่องของที่ให้ทำการตรวจอ่าอ่า ร้องนะครับสอบจริยธรรมของ แพทย์นะครับหรืออ่าคุณหมอที่ทำอ่าทำเกี่ยวกับคดีของน้องนะครับตอนนี้นะครับในการมันก็อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณานะครับเรื่องการดูเรื่องของหลักฐานก็อย่างที่เราทราบนะครับอย่างที่เราทราบว่าวันนี้นะครับขั้นตอนการทำงานของหน่วยงานราชการอ่ะมันก็ช้านะครับมันช้าเป็นเรื่องปกติเลยครับมันมีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันไม่ได้รวดเร็วดั่งใจของเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ก็อย่างที่บอกว่า ทางคุณอัดเองทางคุณหมอเองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็พยายามที่จะติดตามเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือ เรื่องนี้มันเข้าไปสู่แพทยสภาแล้วนะครับแพทยสภาแล้วแล้วก็ทำการอขอข้อมูลหรือเรื่องของข้อมูลต่างๆก็ต้องดูนะครับว่างานนี้นะครับที่ลุงอัดร้องไปเนี่ยผลแล้วจะออกมาเป็นยังไงแต่ก็มีการที่ความคืบหน้าเนี่ยก็คือมีการขอข้อมูลนะครับจากคุณหมอธวัชชัยเองจากคุณอัดเองเนี่ยเอาไปนะครับเพื่อทำการพิจารณาแล้วก็มีการมาขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ต้องลองดูนะครับแต่งานนี้ก็อย่างที่บอกครับว่า ข้อมูลต่างๆที่ทางคุณหมอธวัชชัยเองมีคุณอัดมีเนี่ยสามารถที่จะเอาผิดเจ้าหน้าที่ได้อยู่แล้วแต่การที่จะเอาผิดเจ้าหน้าที่ได้เนี่ยนะครับเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ต้องใจเย็นๆเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราทุกคนนะครับหน้าที่ของพวกเราทุกคนตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนทำก็คือว่าพยายามตีแผ่ข้อมูลนะครับออกไปเรื่อยๆแม้แต่กระทั่งข้อมูลที่เป็นข้อมูลเก่านะครับเป็นข้อมูลที่นี่ก็พยายามให้ตีแผ่เพราะเหตุผลเพราะอะไรเพราะวันนี้อย่างที่เราทราบ สื่อเองเนี่ยเมื่อเงียบถ้าเราเงียบด้วยทุกอย่างมันก็เงียบแต่ถ้าพวกเราไม่ ไม่เงียบพยายามขุดข้อมูลเก่าๆเนี่ยออกมาโพสต์อย่าเพิ่งเบื่อกับมันนะครับเพราะว่าอะไรข้อมูลเก่าๆนี่แหละที่จะทำให้การตีแผ่เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลต่างๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างในสังคมมันเกิดอะไรขึ้นกับขบวนการยุติธรรมมันเกิดอะไรขึ้นกับหน่วยงานราชการที่ทำเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆที่อยู่ในโลกโซเชียลที่ออกมาเนี่ยนะครับก็ขอให้ทุกคนนะช่วยกันขุดคุยเพราะวันนี้บอกได้เลยครับว่าถ้าเรานิ่งเฉยมันก็จะเงียบไปแบบนี้เพราะสื่อก็จะเงียบแต่ถ้าเราไม่เงียบแต่อย่างเดียวนะครับเราไม่ต้องสนใจว่าสื่อจะทำข่าวหรือไม่ทำข่าวแต่พวกเราช่วยกันตีแผ่ข้อมูลออกมานะครับถึงจะเป็นข้อมูลเดิมๆข้อมูลเก่าๆข้อมูลแต่มันเป็นข้อมูลที่การการกระทำความผิดหรือเป็นข้อมูลที่เป็นความจริงเราก็ต้องตีแผ่ออกมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้นะครับข้อมูลต่างๆเนี่ย หรือการดำเนินงานเนี่ย ทั้งคุณหมอและก็ทั้งคุณอาจไม่ได้นิ่งนอนใจหรือไม่ได้เงียบนะครับไม่ได้เงียบนะครับพวกเราก็ต้องต่อสู้กันต่อไปแล้วก็ทำการตีแผ่เรื่องนี้กันต่อไปครับผม